นั่งในท่าที่สบาย หายใจเข้าและออกให้ช้ากว่าปกติ วางมือไว้ที่หน้าอก หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ปล่อยลมหายใจออกเบาๆ ยาวๆ หลับตา เอาใจไปรู้สึกถึงความรักและความห่วงใยที่มีให้คนบางคน เลือกมาแค่คนเดียว รู้สึกถึงความรักที่มีให้คนคนนี้ ขอบคุณคนคนนี้ที่อยู่ในชีวิตของคุณ ขอบคุณที่เขาทำให้คุณได้สัมผัสถึงความรักและห่วงใยที่มีให้เขา แค่ได้รักและห่วงใยเขา คุณก็รู้สึกดีและมีความสุขที่สุดแล้ว หายใจเข้าลึกๆช้าๆอีกครั้ง แล้วปล่อยลมหายใจออกเบาๆ ยาวๆ รู้สึกสัมผัสถึงคำอวยพรที่ดีที่สุด ที่จะออกจากใจที่ดีที่สุดของเรา เพื่อส่งให้คนทุกคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ พี่ น้อง ปู่ย่าตายาย ญาติร่วมสายเลือด เพื่อนฝูง มิตรแท้ คู่ค้า หุ้นส่วนทางธุรกิจ และคนทุกคนในชีวิตของเรา ให้เขาได้รับพรที่ดีที่สุดตามสภาวะใจที่ดี สมดุลเต็มไปด้วยความรักและเมตตา ส่งความรักและเมตตา พร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ เจริญงอกงาม มั่งคั่งร่ำรวยออกไปทุกทิศทาง ให้ทุกชีวิตที่ได้สัมผัสเรา ได้เกิดเป็นความจริงในชีวิตของผู้คนเหล่านั้น ด้วยความสุข ซาบซึ้ง ปิติยินดี เบิกบานอย่างที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เอามือออกจากหน้าอก หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆอีกครั้ง ปล่อยลมหายใจออกเบาๆ ยาวๆ แล้วลืมตาขึ้นมา ด้วยความสุขจากพรดีๆ ที่เราได้ส่งออกไปให้คนทุกคน